สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้แอดก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงจืดฟักหมูสับนะคะ บางคนก็เรียกว่าแกงจืดนะคะ บางคนก็เรียกว่าต้มจืด แต่จริงๆแล้วก็น่าจะเรียกได้ทั้งสองอย่างนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาตำสามเกลอนะคะ สามเกลอเราจะเราก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ เขาบอกว่าคำว่าแกงจืดก็จะมีเครื่องแกง เช่นรากผักชีกระเทียมพริกไทย ไม่แน่ไม่รู้ว่าจริงไหมนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำหมูสับนะคะ ลงไปในครกเพื่อจะทำการหมักนะคะ โดยใส่น้ำตาลนะคะ ผงชูรส รสดี แล้วก็ซอสนะคะ ใครจะใส่น้ำปลาสักนิดนึงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้านะคะ เครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากับหมูสับนะคะ เราก็จะพักหมูสับไว้นะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมฟักนะคะ มาหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีนะคะ ฟักวันนี้ก็จะเป็นฟักอ่อนนะคะ สังเกตดูเมล็ดกับไส้ข้างในเขายังไม่แก่ เมล็ดยังอ่อนๆนะคะ บางคนก็อาจจะแกงทั้งเมล็ดเลย ทั้งไส้เลยก็ได้นะคะ ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำฟักนะคะ ไปล้างทำความสะอาดนะคะนะคะ ให้เรียบร้อย เราก็จะมาหั่นนะคะ ผักชีเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะทำนำไปโรยหน้าในแกงจืดของเราวันนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำนะคะ ในหม้อหรือในกระทะก็ได้นะคะ ให้เดือด หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่หมูสับนะคะ ที่เราหมักนะคะ ลงไป แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ตักเหมือนพอดีคำนะคะ ลงไปในน้ำนะคะ น้ำแกงของเรานะคะ หรือว่าใครจะปั้นเป็นก้อนก่อนก็ได้นะคะ ปั้นเป็นก้อนเหมือนลูกชิ้นนะคะ แล้วก็นำลงไปในน้ำแกงนะคะ หรือน้ำต้มซุปของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสน้ำซุปนะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ ผงชูรสรสดี ซอส แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ อย่างละประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าหมูสับของเราเราได้ทำการหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวจะทำให้แกงของเราเค็มเกินไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยชิมรสชาตินะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอน้ำซุปของเราเดือดนะคะ เราก็จะนำฟักนะคะ ลงไปแกงนะคะ ในน้ำแกงนะคะ เราก็จะช้อนฟองช้อนอะไรตักฟองออกด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำแกงของเรามีความใสนะคะ จะทำให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แกงต้มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พยายามช้อนฟองออกนะคะ น้ำแกงของเราก็จะเดือดเดือดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราถึงมาชิมรสชาตินะคะ เพราะว่าเราเอาฟักลงฟักเวลาเราไปแกงนะคะ เขาจะมีรสชาติออกหวานนะคะ น้ำซุปเราก็จะหวานเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ใช้เกลือนะคะ ตัดลงไปสักนิดนิดนึงนะคะ เผื่อน้ำแกงเราอาจจะไม่ยังไม่นัวดีนะคะ เราก็ใช้เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้หรือหนึ่งช้อนชานะคะ แต่ถ้าชิมแล้วมันเค็มเราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ เราก็ต้มนะคะ ฟักต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าหมูเราก็น่าจะสุกแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะเพื่อความแน่ใจมั่นใจแล้วก็ต้มให้สุกๆนะคะ ช่วงนี้น้ำก็จะเดือดมากนะคะ พอ ฟักเรามีสีใสนะคะ ก็แสดงว่าได้แล้ว เราสามารถนำ ส้อมไปจิ้มดูได้นะคะ ถ้าเขานิ่มคือได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการปิดไฟแล้วก็โรยผักชีนะคะ โรยหน้า ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับ วันนี้นะคะ เมนูแกงจืดของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็แอดก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของแอดนะคะสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ